การเลือกตั้งใหญ่รอบนี้ทั่วประเทศประชาชนได้ไปแสดงพลังใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันท่วมท้นด้วยความเชื่อมั่นในประชาธิปไตยชี้ขาดอนาคตประเทศไทยค่ะ พลังรักประชาธิปไตยของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวอาข่าที่อยู่ใกล้กับตะเข็บชายแดนไทยเมียนมาในพื้นที่บ้านผาฮีอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายพร้อมใจกันสวมชุดพื้นเมืองชนเผ่าอาข่าที่สวยงามออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่อแสดงให้เห็นถึงความตื่นตัวทางการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนในการเลือกตั้งค่ะส่วนที่ภาคใต้ค่ะกลุ่มชาติพันธุ์ชาวมันนิหรือมานิที่รู้จักกันในชื่อเดิมก็คือซาไกหรือเงาะป่าอาศัยอยู่บนเทือกเขาบรรทัดได้เดินทางลงจากเขาเพื่อไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในพื้นที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลค่ะ หนึ่งในผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวมานิบอกว่ามาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกครั้งยอมรับว่าครั้งนี้ต้องทำการบ้านมาก่อนเพราะว่าต้องกาบัตรสามใบแต่ไม่เกินความตั้งใจคาดหวังอยากให้รัฐบาลชุดใหม่ช่วยเหลือในเรื่องที่ดินทำกินสนับสนุนอาชีพให้มีเงินส่งลูกเรียนและมีบ้านค่ะ
อยากมีอาชีพอาชีพเสริมอย่างนี้ครับเพราะว่ามาช่วย กัน ดูแลเด็กอย่างนี้ครับแต่ก็ แต่ว่าตอนนี้เรา การใช้จ่าย เช่นนักเรียนเราเราออกเบี้ยนะ
อืมก็คือพอเราส่งเด็กไปโรงเรียนเราก็ต้องมีค่าใช้จ่าย
ใช่ ใช่ครับ
ส่วนสีสันการเลือกตั้งรอบนี้มาแบบไม่ธรรมดาค่ะต้องยกให้ครูมวยเมืองพิมายนายเที่ยงมวยดีขี่ม้าคู่ใจมาจากค่ายกลุ่มอนุรักษ์มวยเมืองพิมายไปกลับในเป็นระยะทางหกกิโลเมตรค่ะแต่งกายชุดครูมวยเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสและออกเสียงประชามติในวันนี้ครูมวยได้ทำหน้าที่พลเมืองรักษาสิทธิเลือกตั้งอย่างเข้มแข็งค่ะ อีกหนึ่งพลังใจเกินร้อยนะคะไปที่จังหวัดยโสธรค่ะคุณยายอายุหนึ่งร้อยปีหัวใจประชาธิปไตยให้หลานสาวพาออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสและออกเสียงประชามติในหน่วยเลือกตั้งที่ตำบลนาเวียงอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรเป็นภาพที่เห็นแล้วชื่นใจหลานสาวยิ้มอย่างภูมิใจและชาวบ้านก็ต่างชื่นชมในความมุ่งมั่นตั้งใจทำหน้าที่พลเมืองค่ะ
เพิ่นเรียกไปจั่งซี้มันก็มามาปกครองราษฎรคือเก่าหั่นล่ะ
โอ้ เยี่ยมเยี่ยมมาดูแลเราคืนแม่นบ่
หาติดขัดจั่งใดจั่งหนึ่งก็ได้พึ่งพาอาศัยกันนะ
โอ้
เช่นเดียวกับหนุ่มใหญ่ที่พิการแขนขามาตั้งแต่กำเนิดแต่หัวใจรักประชาธิปไตยค่ะได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและลงประชามติที่ศาลาประชาคมหน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งตำบลประสุขอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีเรียกได้ว่ามีความมุมานะในการใช้สิทธิ์สูงมากเป็นคนพิการที่หัวใจเกินร้อยทลายทุกข้อจำกัดทางร่างกายด้วยใจรักประชาธิปไตยค่ะ และนี่เป็นอีกหนึ่งพลังของกลุ่มคนพิการบ้านนนทภูมินะคะนั่งรถวีลแชร์มาเป็นกลุ่มด้วยพลังกายพลังใจออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าในสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการหรือบ้านนนทภูมิตำบลบางตลาดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะจุดนี้เจ้าหน้าที่เขาจัดหน่วยเลือกตั้งไว้กว้างขวางมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้คนพิการใช้สิทธิ์เลือกตั้งเข้าคูหาลงคะแนนค่ะ ส่วนที่จังหวัดราชบุรีนะคะ หญิงสาวผู้พิการแขนสองข้างไม่นอนหลับทับสิทธิ์และได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งที่ตำบลคลองข่อยอำเภอโพธาราม ให้ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งและออกเสียงประชามติ สมกับความมุ่งมั่นตั้งใจ ปิดท้ายกันกับหนุ่มพิการครึ่งท่อนค่ะนายบุญเสริมอายุ ห้าสิบเก้า ปี นั่งวีลแชร์ไฟฟ้ามาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และออกเสียงประชามติที่ศาลาการประเรียนวัดอินทารามอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งก็เข้าช่วยเหลือเต็มที่นะคะ แม้ว่าร่างกายไม่สมบูรณ์ทั้งแขนและขา แต่มาด้วยใจที่อยากทำหน้าที่พลเมืองให้สมบูรณ์ เป็นอีกหนึ่งเสียงที่นับถือใจด้วยรักในประชาธิปไตยค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ